แรมโบ้อีสานออกมาบอกว่าแรมโบ้ชี้ทักษิณถ้าไม่โกงประชาชนคงไม่ไล่สร้างแต่นโยบายขายฝัน
อื
เนี่ย
ม
เปิดประเด็นเดือดทุนี่โค้ดมาเลยนะ
ค่ะ
แรมโบ้เสกสกลอัตถาวงศ์เนี่ยออกมาเตือนสติในฐานะอดีตลูกน้องทักษิณเลย
ค่ะ
อยากให้นายทักษิณเนี่ยไปย้อนดูสาเหตุในอดีตอ่าเดี๋ยวเราฟังบางช่วงบางตอนเนี่ย
ฝ่ายการเมืองนะฝ่ายข้าราชการประจำ ช่วงเดือนตุลาคมนี้ วันนี้ก็เป็นการ
นายโทนี่หรือนายโทนัส คุณทักษิณชินวัตรเนี่ย และริ้วล้อ พลพรรคสมุนทั้งหลายบริวารทั้งหลายของ เครือข่ายของคุณทักษิณในพรรคเพื่อไทยเนี่ย ได้ย้อนกลับไปดูว่าในสมัย ที่ถูกยึดอำนาจ สิบเก้า กันยา สี่เก้า นั้น เกิดจากสาเหตุอะไร คุณทักษิณก็รู้ดีครับว่าเกิดจากการ มีการทุจริตโกงกินเต็มบ้านเต็มเมือง นโยบายขายฝัน ออกประชานิยม ไม่ได้เพื่อประชาชนเพื่อประโยชน์ตนเองและพวกพ้อง มีการทุจริตเกิดขึ้นมากมาย จนกระทั่ง อดีตรัฐมนตรีข้าราชการนักการเมือง ต้องเดินเข้าคุกเข้าตารางกันเป็นแถว พี่น้องประชาชน กลุ่มพันธมิตรออกมาขับไล่ บนท้องถนนเป็นเรือนแสนเรือนล้าน ถ้าไม่มีการทุจริตคอร์รัปชัน พี่น้องประชาชนจะออกมาขับไล่ รัฐบาลซึ่งบริหารโดยนายทักษิณชินวัตรหรือไม่ สิ่งสำคัญคือ เมื่อมีการทุจริตขึ้นแล้วหลังจากนั้นก็มีการเลือกตั้ง รัฐบาลต่อมาไม่ว่าจะเป็นรัฐบาล
เนี่ยฮะนี่คือแรมโบ้อีสานเสกสกลอัตถาวงศ์นะเดี๋ยวเราพักกันก่อนครับครู่เดียวกลับมาช่วงหน้ามาตามเรื่องสถานการณ์โควิดและเรื่องของวงการเอ่อแหมแต่เรื่องร้อนแรงในโลกออนไลน์นะ
ค่ะ ค่ะ
โอนลี่แฟน แล้วก็เรื่องกระท่อมด้วยกระท่อมไทยจะไปตลาดโลก
OnlyFans ค่ะ ค่ะ
นะเดี๋ยวกลับมาช่วงหน้า